แหนครับแหน มาเด้อ มารื้อแหน รื้อแหน รื้อแหน พ่อใหญ่สายรื้อแหนมื้อนี้ โอ้ แหนครับ แหน แหน ออกจากสระ หนักแล้วพี่น้องเด้อ แหน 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 คันอ่านอย่างหนึ่งก็ว่าแหนเนาะ คันเขียนเขาว่าแหนเนี่ยครับ คันอ่านเขาว่าแหนครับ แหนครับแหน โอ้ พี่น้อง แหนครับแหน เด็ด สวัสดีครับพี่น้อง เพื่อนๆ ร่วมโลกเบิดทุกท่านนะครับเด้อ มาแล้วครับ มาแล้ว พ่อใหญ่สายมาแล้วครับ มื้อนี้พ่อใหญ่สายกะเอาของฝากครับพี่น้อง ของฝาก ของฝากแหนครับพี่น้อง ได้แหนครับแหน คันเขียนก็ว่าสระแอ หอหีบเนาะพี่น้องเนาะ นอหนูครับ เขียนว่าแหนครับเนาะ แหนอ่านว่าแหนครับพี่น้องนี่ แหน แหนครับพี่น้อง พ่อใหญ่สายสิเอาไปฝากครับพี่น้อง ไปฝากแม่ดองอยู่สกลนครเด้อพี่น้องเด้อ บ้านเพิ่นมีสระปลา แต่บ่มีแหนครับ ปลาหลายบ่มีแหน อันนี้พ่อใหญ่สายสิเอาฝากแหนคืนไปให้แม่ดองครับ แม่ดองอยู่สกลนคร อยู่อำเภออากาศอำนวยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ อยากจักสามสี่ปุ๋ยพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่สายกำลังเอาใส่ถุงปุ๋ยครับพี่น้อง ยัดใส่ถุงปุ๋ยหนักน้ำครับพี่น้อง แม่ดองเพิ่นฝากข้าวสารมาให้กินเนาะพี่น้องเนาะ เอาก่อนเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่สายก็สิกวาดเอาแหนนะครับพี่น้อง กวาดเอาแหน วิถีชีวิตเกษตรกร นำไร่นำสวนเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตพ่อใหญ่สายก็แบบนี้แหละครับพี่น้อง มื้อนี้จะเอาของฝาก เพิ่นแม่ดองเพิ่นเอาฝากข้าวสารมาให้กิน ข้าวมาให้กิน พ่อใหญ่สายก็สิฝากคืนไป สิเอาข้าวก่ำไปให้แม่ดองครับพี่น้อง ข้าวก่ำแม่นหยัง ถ่านครับพี่น้อง ถ่านดังไฟครับพี่น้อง ฝากคืนไปให้เพิ่น พ่อใหญ่สายก็ซื้อไว้ก็สิเอาฝากข้าวก่ำไปให้แทนข้าวสารเนาะ เพิ่นมีข้าวสาร พ่อใหญ่สายมีข้าวก่ำ เอาไปเพิ่นดังไฟ ดังปิ้ง ดังย่างเนาะพี่น้องเนาะ เตาแก๊สก็จะมีเบิดทุกคนแหละครับพี่น้อง แต่ถ่านก็ต้องได้ใช้ประจำครัวเรือนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ่อใหญ่สายสิเอาแหนต่อครับพี่น้องนี่ ได้ละสามสอบละ ก่อนเบิ่งเลยพี่น้องเด้อ บักกระดิ่งพ่อใหญ่สายนะครับ วิถีชีวิตครับผม นะครับ ไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่สายอยู่สระปลาพ่อใหญ่สายครับพี่น้อง อยู่สระปลา แหนหลายพี่น้อง แหนหลาย น้ำบ่เลิกครับ น้ำบ่เลิก ใส่สอบครับพี่น้อง ใส่สอบ สี่สอบ โอ้ หนักพี่น้อง หนักหลาย นี่ ตามเอาน้ำเพียงหัวเข่าเลยพี่น้อง บ่หลายดอกน้ำนะ บ้านเพิ่นบ่มีแหนว่าซั่น บ้านพ่อใหญ่สายไปเอามาปล่อยไว้สอบปุ๋ยเดียวพี่น้อง แพร่ว่าซั่น บาดนี้ จนเอาออกก็บ่เบิดพี่น้อง ปลากินบ่ทันพุ้นแหละ คนต้ม เอาผักแปะไปพร้อม ก็ดีนี่ ผักแปะไปพร้อม ไปเกิดที่สกลเด้อ ผักแปะกันนะ หลายโพดบ่นี่ เด้อพี่น้องเด้อ เด้อผักอันนี้ ผักแปะครับพี่น้อง ผักแปะ ผักแปะกินได้ครับพี่น้อง ผักอันนี้เห็นอยู่ในน้ำกินได้ครับพี่น้องนี่ แต่ว่าพ่อใหญ่สายบ่ได้ใครได้กินดอก มันหลาย เอาขึ้นน้ำไว้ก่อน สิฝากขึ้นไปให้แม่ดองเด้อพี่น้องเด้อ ไปพุ่นกินปลา มาพี้กินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ เด้อ เพิ่นฝากข้าวมาให้กิน พ่อใหญ่สายก็สิฝากหน่อไม้ถุง ฝากทานครับพี่น้อง แหนเท่านั้นครับพี่น้อง พ่อใหญ่สาย บ้านบ่มีนาเด้อพี่น้องเด้อ บ้านพ่อใหญ่สายเป็นบ้านป่าบ้านภูบ้านเขาครับพี่น้อง นั่นแหละครับพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่สายก็บ่หยังดอก เล็กๆน้อยๆครับพี่น้อง วิถีชีวิตของพ่อใหญ่สายก็จังซี่ล่ะครับผม บ่มีหยังหลาย เล็กๆน้อยๆเด้อ ก่อนจากก็ฝากอย่าลืมกดกระดิ่งพ่อใหญ่สายนะครับเด้อ สวัสดีครับ